เอาละครับก็ขอกราบท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับกายช่องจากกายช่อง เอ็กซ์ ดี แล้วก็ต้องขอโทษที่หายไปนานด้วยจริงๆนะครับที่ผมหายไปนานเพราะว่ามีเรียนออนไลน์อะไรพวกนี้เนาะ ก็ ต้องขอโทษด้วยจริงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้ที่หายไปนานตอนแรกก็เตรียมสอบอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ วงเล็บ ความจริงคู่ติดเกมอะไร วงเล็บปิด โอเค ก็ ขอ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ มัน Minecraft เอาชีวิตรอดเป็นซีรีส์ก็แล้วกันนะฮะ ไม่อยากเล่นเป็นร้อยวันอ่ะมันจะเวลานาน ซึ่งผมก็เป็นคนที่ขี้เกียจ แค่เราพิมพ์หาขี้เกียจน่าจะลองจากพี่เด็กเกอร์ละมั้ง อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่แบบ บอกพี่เด็กเกอร์ไม่ดีนะแต่แค่ ผม ต้อง น่าจะพูดแล้ว งั้นมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะ เริ่มแรกงั้นผมขอตัดไม้ก่อนนะครับ เสียงเกมดังไปหรือเปล่านะ โอเค แล้วก็ โอ้ไม่โอมลูกครึ่ง เริ่มมีเพื่อนหลายคน มารู้ ช่อง YouTube ผมแล้วนะ ก็คือแบบ รู้ช่อง YouTube ไปก็แล้วไง ก็ช่างแม่ง <laughs> ขอโทษขออภัยในคำหยาบนะครับ ซึ่ง อาจจะช้า เล็กน้อย ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเสียงเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยคือตอนนี้เวลาที่ผมอัดคือเที่ยงคืนห้าสิบเก้านาทีนะครับ อันดับแรกเราควรหาทำเล ตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้ดีไหมเรียบๆโว้ไม่โหลดว้าว อืม หยกไม่น่าสิ คลิปต่อไปผมกะจะทำเป็นคลิปดราม่าซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลตอบรับยังไงนะ ซึ่ง <laughs> ถ้าเสียงดูเหมือนคนกำลังจะนอนก็ ไม่ต้องสงสัย <laughs> ซึ่งผมขอไม่พูดซ้ำนะครับ เพราะว่ากลัวท่านผู้ชม ตื่นแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้นี่แกสามหัวเฮ้ย ไปไม่ได้ นะครับ จะมาถามผมเลยว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ขวาน เพราะว่าขวานในเวอร์ชัน Java กับ Bedrock เนี่ย หรือมือถือกับคอมมันแตกต่างกัน เวอร์ชันคอมมันจะมีระบบ Critical ซึ่งในมือถือ no นะครับ
พรุ่งนี้ตื่นมาเรียนให้รีบนอนนะ
ครับ ก็วันแรกผมขอแค่สร้างบ้านก็พอละ เดี๋ยว part สองผมจะ ผมน่าจะลงเหมืองนะ part สอง ก็สร้างอะไรเล็กๆน้อยๆได้แค่นี้ก็พอละ ไม่เปลืองไม่เปลืองไม่สิ้นเปลือง ละมั้งนะ <laughs> ออสลอตแห่งแสงอุตสา เท่าไหนดีเอ่ย มาหาทำเลกันดีกว่า ถ้าเล่นกับเพื่อนคือผมจะเล่นเป็นโหมดของ hard นะ เหตุผลที่ผมเล่น hard เพราะอะไร ท้าทาย และเวลาที่ผมอัดคลิปทำไมถึงไม่ใช้โหมด hard easy คำตอบง่ายๆฮะ มันยากเกินไป คือถ้ามีตี้ก็คือช่วยกันแบ่งหน้าที่ได้แต่คืออัดคลิปผม ก็บางครั้งก็อัดคลิปคนเดียวเนาะ สบายๆไป ทำเลตรงนั้นน่าจะยังไม่ดีพอ เพราะว่าถ้าทำเลตรงนั้นก็อาจจะแบบ มีพวกดาวอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ งั้นเดี๋ยวตรงนี้แหละ ทำเลที่เหมาะ อยู่แหละ งั้นก็ แบบนาง และก็ตามสภาพฮะ ครับ ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ โอ้ยชิบหาย งั้นผมขอสกิปไปตอนที่บ้านเสร็จแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ประสบปัญหาไม้หมด ก็เลยไปจากเรื่องการสร้างบ้านมาเป็นการปลูกผักแทน ซึ่งเราก็พรวนดินเผื่อไว้เลย พอรอ ไม่หมด เศร้า งั้นเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่า ถ้าหากมีเสียงอะไรก็ต้อง ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งอย่าว่าผมเลยถ้าบ้านผมกระจอกเพราะว่าอะไร เพราะว่าการสร้างบ้านกูกูสร้างไม่เป็น ขออภัยในคำหยาบอีกรอบครับ โอเค จากเรา ได้ สิ่งที่นะครับว่า อะไรก็ไม่รู้มานะ ขั้นตอนต่อไป นอน หนึ่งนะ ชีวิตใน Minecraft Bedrock ของผม ซึ่งที่มันวางวางได้ก็ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่หายไปนานก็อืมโอ้โอ้โอ้ตัวคิดว้า โหร้อนแรงเฟรมเฟเซอร์กูไม่ได้นอนแค่แป๊บเดียวนะมึงเกิดมาเต็มกันเลยเหรอวะ เฮ้ย โอ้ยชิต โอ้โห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  อบเนื้อเพื่อน กูรู้สึกโอ้โอ้โดคอมโบ ว้า อะไรชื่ออะไรโอ้ แค่นี้แกก็ตีฉันไม่ได้แล้วเจ้าซอมบี้โง่ อ้าวเคลียวไปเด็ก อืม อืมอืมอืม มันอาจมาทำลายชีวิตฉันได้นะ มันจะตาย สงสัยวันนี้เราคงต้องไปหาเตาเตาเผานั่นแหละ ระหว่างเราหาทำเลในการทำเหมืองเราก็
แล้วนอนได้แล้วพรุ่งนี้ตื่นมาเรียน
เราก็เจอลาด้วยนะครับ
ยัง
สองตัว แล้วตอนนี้เราก็มาเจอทำเลที่น่าจะ ได้
ลืมหมดเลย
เดี๋ยวค่อยกลบเอาก็ได้นะ ดูในด้านที่ คือถ้ามีถ้าคนใช้มันเป็นมันก็มีประโยชน์ แต่ถ้าคนใช้มันในด้านที่ไม่ดีก็ แล้วคลิปนี้มาคลิปเล่นเกมหรือคลิปบ่นวะเนี่ย จะถึงเข้าดราม่าแล้ว ไอ้คนมาตรฐานใช่ไหม มาตรฐานใช่ไหมไม่ใช่เหมือนพี่คลิปพี่แท็กเกอร์ หนึ่งสองสามหกหกแปดแปด ที่ผมเล่น Minecraft เพราะว่าผมติดตามพี่แท็กเกอร์มาตั้ง ตั้งแต่คลิปที่เขาเล่นกับพี่อ้อยอ่ะ โอ้ยพูดแล้วรู้สึก แบบ นะ ดาบ ฟันวัวสองทีตายแล้วไปหาสิ่งมีชีวิตที่เลือด พอๆกัน อย่างเช่นหมู อย่างเช่นหมูนะครับ แล้วที่คุย ช่างมัน มันไม่ได้ตายเพราะการทุบ แถวๆนั้นน่าจะต้องมีน้ำ ซึ่งตอนนี้เรากำลังหา บ้าน <laughs> ไหนซาร่า ซึ่งตอนนี้เราหลงเป็นที่เรียบร้อย ไปไม่ถึงวันกูหลงแล้ว น้องนัดหลงเอ๊ะเดี๋ยวนะ เราปิดเจ้านั่นยังอะ คือปิดเชสยังถ้าผมยังไม่ได้ปิดผมก็ไม่ได้ quest อะเนาะ ขอเช็คแป๊บ ปิดแล้ว ว้าว โอเค ต่อโอ้โหลุย โอ้โหดาบเหล็กด้วยโอ้ยชิด ชิด ชิด โอเคงั้น ขอสร้างบ้านให้เสร็จก่อนจบคลิปก็แล้วกันเพราะว่า เป้าหมายของคลิปนี้ก็คือการสร้างบ้านให้เสร็จ ซึ่ง การตัดไม้ ตัดไม้เหรอตัดไม้ ไม่ใช่มันคือการขุดดินครับครัว จ้วงจ้วง เดี๋ยวพื้นดินข้างหลังค่อยเคลียร์คลิปหน้า คลิปหน้า พักตรงนี้ไปก่อนพักเบรก เพราะอะไร พรุ่งนี้ไม่เรียนอ่ะ ต้อง โอ้กระตุก โทษนะครับ ก็ ผมเป็น ยูทูบเบอร์หน้าใหม่อะเนาะก็เลยพูดยังไม่ค่อยเก่ง ครับหน้าใหม่แค่แล้วว่าสามสี่ปีฮ่า ช่างมัน นะครับ มัน ก็โตขึ้นมา ไอ้ตรงนี้ก็จะต่อเพิ่มไปทำไม เหตุผลที่กูจะว่าตอนกลางคืนเพราะว่าพ่อแม่ก็นอนเนาะ คือที่พ่อแม่นอน คือมันส่งผลต่อการทำงานของผมนะ คืออะไรรู้ไหมคือ เสียงการทำงานของพ่อแม่ผมก็ แบบเครื่องจักรแล้วก็ พวก เครื่องซักผ้าอะไรพวกนี้เนาะรับจ้างซักรีดอ่ะ มันก็เลยเสียงดังเล็กน้อยก็ ผมก็เลยเลือกที่จะมาอัดตอนช่วงแบบ เย็นๆพวกช่วงที่แม่เลิกทำงานแล้วหรืออะไรประมาณนี้ ฮะ โอ้ชี นี่คือสามารถ คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมตั้งใจนะ มันมักจะทำไม่สำเร็จเพราะอะไรกูขี้เกียจหนึ่ง และ กูก็ไม่มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากพอก็เลย ท้อ ตามตรงคือ ไอช่องสตรีมผมท้อเนาะ ผมก็เลยไม่ทำแม่งเลย ยกเลิก ยกเลิกจะสมอง get out get out ซึ่งตอนนี้ก็ รอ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  ปุ๊บน่าจะวางหมดแล้วมั้ง หนึ่งกับสอง เดี๋ยวเอาเป็นกระจกแผ่นเนาะมันจะได้เยอะ ซึ่งระหว่างรออีกแล้วนะฮะ ก็คาบแบบนี้มาเลย ว่า กราฟเหี้ยอะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย สภาพกู ก็แลบอ่ะ คือผมไปอ่านในคลิปสปีดดิฟล่าสุดมานะครับ มันก็จะมีคนบอก พี่ ช่วย ทำคอลแลบคนอื่นด้วยก็ต้องเข้าใจด้วยว่าช่องผมยังไม่ดังผมไม่มีหน้าไปคอลแลบหรอก ผมก็พูดในเกมเขา พูดไปผมอาจจะมีคำหยาบบ้างเพราะว่า ผมติดแบบคุยคุยแบบเพื่อนมากกว่า ซึ่งงานพูดผมไม่งอเงียบงอเงียบมันไม่ค่อยจะหลับ เข้าใจอาการใช่ปะ เออ แล้วแต่เพื่อนกูทักมึงเมายาจากไหน ผมไม่ได้เมายากันยุงผมแค่เมายา เข้าใจไหมวัยรุ่น แน่ใจไหมพวกมัน เราเป็นออกสล็อต เราชอบกินปลา ปลาคืออาหารโปรดของเรา กูจะเบียวได้ ตามตรงไหมผมเบียว เบียวขั้นสูงด้วย เพราะมันคือจอมเวท อะไรประมาณนั้น โอเคเผาเสร็จทั้งสองอย่าง มา แป๊บนะ ต้องค่อยแกะ ไปหาครับพอมีชื่อเสียงกันมาก ไม่น่าทุบกระจกประมาณเมื่อกี้ งั้นเดี๋ยวไปเอาไม้สัก เต้นนึง ยืมหน่อยยืมหน่อยยืมหน่อยชั่วคราวชั่วคราว ชั่วคราว อืมทำตรงนี้ผมอยากหยิบเอ็นอันนี้มากแต่กลัวอะไร อืม กลัวงั้นเหรอโอเคได้เวลา ดาบตีสองดาบตีวอลสองทีนะครับ หนึ่ง สอง เท่ากันเห็นไหม จะเที่ยงอะ ถ้ามีแบบพวกเสียงเข้าแทรกหรืออะไรพวกนี้ให้รู้ด้วยว่าเสียงไมค์เอง ไม่ผมไม่ใช่ไมค์ดีขนาดนั้นผมไม่มีงบ หลุมเหี้ยอะไรเนี่ย กูขุดเหรอ เฮ้ย ไปได้ อัดเรื่องมาสามนาทีเดียว นี่ รีบ อรุณสวัสดิ์ แล้ววันนี้ ก็ต้องรอไปจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมบางส่วนก็ อาจจะไม่อยากฟังผมพร่ำท้องต้องขอโทษด้วยนะครับ คือไอ้ที่ผมคุยไม่รู้เรื่องไม่ใช่เพราะอะไรนะ แน่นอน คือพูดเหมือนคนเมายาตอนนี้เสียงในคอ ก็ต้องขอโทษจริงๆครับ แล้วตอนนี้เสียงอาจจะเบาจนไม่ไม่ไม่ได้ยินแล้ว เอาละครับเอาละครับก็ ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย